สวัสดีค่ะ หทัยการพลประสิทธิ์นะคะ วันนี้ มี กล่องพัสดุมาที่บ้านนะคะ นี่นะคะคนส่งผู้ส่งนะ lähettäjä แปลว่าผู้ส่ง Viltgården Premium Products ให้เก็บที่อุณหภูมินะคะ-25 ถึง-18 นะคะ หมายถึงว่าต้องแช่ช่องฟรีซมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ เปิดกล่องมานะคะก็มีในนี้นะ ก็มี2กล่องค่ะมี2กล่องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันคืออะไร นี่นะคะ Ruoka omasta maasta ขวามือนะคะก็คือเป็นอาหารที่ทำในฟินแลนด์ค่ะ แล้วก็เขียนว่า Valkohäntäpeura มันคือเนื้ออะไร Puolikas นี่แปลว่าครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งตัว Kotimaista riista ก็คือ อาหารจากฟินแลนด์ แล้วก็มีข้อมูลนะคะว่าต้องเก็บที่อุณหภูมิเท่าไหร่ Pakkauspäivä วันที่เขาแพ็คนะคะ แล้วก็ Viimeinen käyttöpäivä วันที่จะหมดอายุนะคะ น้ำหนัก8กิโลกรัม แล้วก็ด้านล่างสุดนี้ก็คือว่าทำที่ไหนนะคะ กล่องที่2นะคะเล็กกว่าก็คล้ายๆกันนะ Jauheliha มันหมายถึงว่าเป็นลักษณะเนื้อสับค่ะ แล้วก็เขียนด้วยนะว่า Rasvaosuus คือไขมันเท่าไหร่ Kotimaista riista ก็คือเนื้อ ที่ทำจาก ที่เลี้ยงในฟินแลนด์ที่ทำในฟินแลนด์นะคะ วันแพ็ควันหมดอายุน้ำหนักนะคะ4กิโลกรัม กล่องเล็กเมื่อกี้นะคะที่เขียนว่า4กิโลกรัมนะ มีดูชัดๆนะคะ เป็นเนื้อสับ เนื้ออะไรเดี๋ยวพี่จะมาบอกตอนท้ายคลิปนะคะ ใครทราบภาษาฟินก็คือพอรู้ไปเลยนะ Valkohäntäpeura 10 ถุงนะ10แพ็คแพ็คละประมาณ400กรัมนะคะ นี่นะคะเนื้อนะ ทีนี้มาดู กล่องที่8กิโลกรัมนะกล่องนี้แบบเยอะมาก นี่นะคะไม่มีที่วางนะพี่เลยวางซ้อนๆกัน ส่วนหนึ่งเป็นเนื้อสับเหมือนกันนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะคือมันเยอะมากนี่นะคะ Pahtopaisti บอกเลยนะคะ อยู่ฟินแลนด์มา19 ปีเนี่ย พี่ไม่ทราบนะว่าคำนี้ภาษาไทยว่าอะไร ใครทราบตอบ เม้นต์มานะคะ ต่อไป Ulkopaisti ประมาณ 548 กรัม อันนี้คือสันนอกนะคะ Sisäfile สันใน ซึ่งเล็กมากนะ 172 กรัมนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสำหรับ ทำซุป Kylmäpaisti จะก้อนใหญ่นิดนึง 678 กรัมนะคะ ชิ้นถัดไปนะคะ Sisäpaisti อันนี้เอามาทำเนื้อตุ๋นได้นะคะ 630 กรัม Lapapaisti พี่ไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เลยแปลภาษาไทยไม่แปลดีกว่า เดี๋ยวแปลผิดนะคะ ไม่เยอะเหมือนกัน อันนี้ 252 กรัม แล้วอันนี้อะไรเอ่ย Osso อันนี้เป็นเนื้อที่มันมีกระดูกอยู่ด้วยอะค่ะ คือเอามาทำซุปหรือว่าตุ๋นนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ น้ำหนักเยอะหน่อย 782 กรัม ส่วนก้อนนี้นะคะ น้ำหนักมากสุดนะ 866 กรัมนะ Ulkofile ประมาณเป็นเนื้อสันนอกนะคะ แล้วก็ แพ็คนี้ 626 กรัม Keittoliha หมายถึงเนื้อที่เอาไว้สำหรับทำซุป จะมีไขมันเยอะนิดนึงนะคะ ซึ่งเวลาเอามาต้มทำซุปเนี่ยมันจะอร่อยนะคะ เนื้ออะไร อันนี้ถ้าเกิดว่าใครตามคลิปของพี่ตอนช่วง summer หรือช่วง syksy ช่วง autumn นะคะ จะเห็นว่าที่บ้านป่าสนนะคะ มันจะมีน้องกวางน้อย น้องกวางน้อยที่แบบว่าหางยาวๆ หางสีขาวอะค่ะ นี่แหละค่ะคือเนื้อของกวางนะคะ ใครอยากทราบราคาถามมานะ พี่ไม่ได้จ่ายเอง พี่ไม่ทราบราคาค่ะตอนนี้ แล้วทำไมเราถึงสั่งมานะคะ อันนี้แฟนพี่เป็นคนสั่งมา สาเหตุพี่บอกว่า เธอสั่งเนื้อวัวมาดีกว่าไหม สาเหตุของเขานะคะ 1 ดูสัญลักษณ์นี้นะ ผลิตในฟินแลนด์ คือ อนุรักษ์โลกนะคะ ไม่ต้องใช้ ค่าใช้จ่ายในการขนส่ง ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม 2 เป็นเนื้อที่ เนื้อปลอดสารค่ะ เขาเรียกว่าออร์แกนิกนะ หรือว่าลั่วหมูภาษาฟินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆ คือไขมันจะน้อย นี่เนื้อกวางพวกนี้นะคะ ถ้าเทียบกับหมู <coughs> หรือว่าเนื้อวัวเนี่ย ไขมันจะน้อยกว่า แล้วเราซื้อมาปริมาณเยอะๆอย่างนี้ <coughs> ทำไมนะคะ ก็คือซื้อมาเราก็เก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เราอยากกินเมื่อไหร่เราก็เอามาทีละแพ็คทีละแพ็คนะคะ แล้วแต่เราเลย พี่เอามาทำยังไง ใครสนใจวันหลังพี่จะ ลองทำให้ดูนะคะ อาจจะก็คือปรุงเหมือนอาหารทั่วไปแต่อาหารไทยนี่ไม่เคยทำนะ เอามาทำเป็นเนื้อสับ หรือว่าเอามาทำเป็น เนื้อตุ๋น หรือว่าอาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ ไม่คุยเรื่องซีเรียส ให้ดูอาหารการกินในฟินแลนด์นะคะ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ คือไขมันน้อยนะ แล้วก็ปลอดสาร แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ